สวัสดีครับ ช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับ ตื่นเช้ามาฝนก็ตกนะครับตกลิ่นๆพอดีมื้อนี้ผมสิได้ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับ ฉีดไอแอตตานะครับ พอดีแต่ฉีดแล้วก็สิได้มานอนแล้วครับฝนตกลิ่นๆนี่ เดี๋ยวผมสิพาไป ไปหม่องเขาฉีดนะครับเป็นวัดศรีสมบูรณ์นะครับข้างโรงพยาบาลนะครับ กำลังเดินทางออกไปฉีดวัคซีน ครับ ออกไปนี่กำลังจะออกไปถนนหลวง มันสั่นบ่ครับ เดี๋ยวเลยครับ สั่นนิดหน่อย บ่นิดหน่อยแล้วเนาะครับสั่นหลายเลยแหละนี่ ออกไปแล้ว ถนนหลวงสายสองศูนย์สามสี่ ครับ เดี๋ยวไป พอกันอยู่ เข้าวัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายตัวนี้ประมาณ เกือบสองโล สิฮอดแล้วนะครับ มาผ่านประปา <coughs> ประปาบัญชีสมบูรณ์ ผ่านป่าไม้ มาผ่านที่ว่าการอำเภอชานุมาน แล้วก็จะไปผ่าน พอผ่านแล้วนะครับมันก็จะเข้าไปในวัดศรีสมบูรณ์ ไปถอนมองเขาฉีด นะครับ ก็จะเข้าไปในวัดศรีสมบูรณ์ เราเข้ามาครับ เรื่องเดียวเข้ามาแล้ว ก็จะไปหาจอดหม่องเหมาะ หม่องบ่ติดลมนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เตรียม แล้ว ก็สิถ่าย สิถ่ายเบิ่งไกลๆนี่นะครับเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าเข้าใกล้ๆสิถ่ายได้หรือเปล่านะครับมันเป็น บ่อยากรบกวน พวกหมอพวกแพทย์เพิ่นนะครับอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวผมจะปิดไว้ส่ำนี้เดี๋ยวถ้าถ่ายถ้าถ่ายได้สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ รอฉีดยา เขามารอฉีดยานะครับ นั่งรอฉีดยาอยู่ตอนนี้ผมมาใส่เสียงนำหลังนะครับ ใส่ข้างในบ่ได้ เกรงใจเพิ่นนะครับเกรงใจพวกที่นั่งนำกันนะครับแล้วก็พวกบุคลากรทางการแพทย์นะครับ กวนเพิ่น ผมก็เลยออกมาเพิ่มเสียงใส่ข้างนอกนะครับ พอดีเอาครับได้เวลา ที่เขาฉีดแล้วครับ หลังจาก ฉีดแล้วนะครับ
ฉีดเสร็จแล้วครับ
รอวัดความดันครับ
รอวัดความดัน
สิวัดอยู่สองเถื่อนะครับห่างกันครั้งละสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวรอวัดแป๊บนึง
สองรอบ
หลังจากฉีดวัคซีนมานะครับ ก็กลับมาเฮ็ดภารกิจเจ้าของต่อเอางัวออก แล้วก็ สิได้พักผ่อนนะครับสิได้นอน พักจักหน่อยหญ้างัวก็บ่ทันได้ดอกครับก็สิไปตัดอยู่ครับ เพราะว่าฉีดแล้วไข้ก็บ่ได้ไข้ก็จะต้องไปหาหญ้าให้งัว เป็นภารกิจปกตินะครับก็เลย ไข้ส่ำใดก็ต้องไป หาหญ้าให้งัวนี่สำคัญเลยนะครับคันบ่หาให้มันนี่ก็ ยากแต่ก็หาบ่ยากนะครับก็ไปเกี่ยวหญ้าปลูกนั่นแหละครับ พอแต่มาแต่ฉีดยาแล้วก็มีหมาน้อยแล่นมานำก็ล่องก็ล่องสองตัวนะครับนี่ นั่งอยู่ข้างหลังเลยครับนี่ มาสินอนสิได้นอนบ่บุ้มื้อนี้ ย่านหมาน้อยนี่กวนอยู่ครับ เดี๋ยว มื้อนี้ปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะหลังจากฉีด วัคซีนเข็มที่สองแล้วผมฉีดแอสตราเซเนกาครับ คันมีผลข้างเคียงจั่งใดก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับชีวิตที่บ้านเกิดชนุมานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับสวัสดีครับ